หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ พระอริยสงฆ์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตาธรรม ท่านสอนธรรมะด้วยถ้อยคำเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง ตรงต่อหัวใจของผู้ปฏิบัติ คำสอนของท่านมุ่งให้พุทธศาสนิกชน รู้บาปรู้บุญ รู้เหตุรู้ผล และหันกลับมาฝึกตนแก้ที่ใจ เพราะใจคือรากเหง้าของบาปกรรมทั้งปวง การกล่าวถึงการทำบาปตามแนวคำสอนของหลวงปู่ดู่จึงไม่ใช่เพื่อข่มขู่ให้กลัว แต่เพื่อให้เข้าใจความจริงของชีวิต และรู้ทางออกอย่างถูกต้อง ท่านเป็นพระที่มีความละเอียดอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความระมัดระวังไม่ให้เกิดบาป บางเรื่องก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่น่าคิด เพราะประกอบด้วยเหตุผล ดังคำสอนของท่านที่เขียนไว้ในหนังสือ ตามรอยธรรมย้ำรอยครู ในบางช่วงบางตอนว่า พาเด็กเล็กเข้าวัด บาป เรื่องนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องที่สวนกับความรู้สึกของคนทั่วไป แต่หากได้พิจารณาความจริง ไปตามเหตุผลที่หลวงปู่ได้เมตตาชี้แนะ ก็จะเข้าใจได้ ท่านว่าเด็กเล็กที่พามาวัดนั้น ยังควบคุมดูแลตนเองไม่ได้ จึงมักซุกซนและคึกคะนองไปตามประสาเด็ก แต่เนื่องจากที่วัดมักมีผู้มาฝึกหัดปฏิบัติสมาธิภาวนาอยู่เสมอๆดังนั้นเสียงรบกวนของเด็กจึงอาจรบกวนผู้ที่กำลังปฏิบัติภาวนาอยู่ ดังนั้นบาปจึงเกิดขึ้นกับเด็กอย่างไม่รู้ตัว ทั้งนี้ก็ด้วยพ่อแม่ผู้ปกครองไม่เข้าใจและปล่อยปละละเลย ภาพแห่งความเมตตาที่ท่านเมตตาอบรมชี้แนะ ข้าพเจ้ายังชัดเจนอยู่ในความทรงจำ วันนั้นข้าพเจ้าพาลูกซึ่งยังเล็กไปวัดสแกด้วย จำได้ว่าการไปวัดในวันนั้นข้าพเจ้าไม่รู้สึกปลอดโปร่งนัก เพราะว่าต้องมัวมากังวลลูกน้อย ที่เดี๋ยวก็ส่งเสียงร้องไห้ เดี๋ยวก็ปัสสาวะรด พอหลวงปู่ท่านเห็นจังหวะเหมาะ ท่านก็เรียกข้าพเจ้าเข้าไปใกล้ๆแล้วบอกว่า นี่เพราะข้ารักแกหรอกนะ จึงบอกจึงสอนให้รู้ คนเขาภาวนากันอยู่ แกพาเด็กๆมาวิ่งเล่นซุกซน ส่งเสียงรบกวนมันบาปนะ อันที่จริงแกเอาเด็กเล็กไว้ที่บ้านก็ได้เวลาที่แกภาวนาก็นึกถึงเขา แผ่เมตตาให้เขา เขาก็ได้บุญเหมือนกัน ชวนคนเข้าวัดบาป บางทีคนเรามองอะไรไม่รอบด้าน ดังนั้นแม้จะมีความปรารถนาดี ก็ไม่เป็นหลักรับประกันว่าทุกอย่างจะออกมาดี ดังเช่นที่ข้าพเจ้าได้รับการอบรมจากหลวงปู่ว่า แกเที่ยวชวนคนเขามาวัด ระวังนะจะกลายเป็นต้นบาป ท่านชี้แนะเพิ่มเติมว่า แกจะไปรู้หรอว่าสิ่งที่แกเห็นว่าดี เขาจะเห็นว่าดีตามแกไปด้วย ถ้าเขาปรามาสจนเกิดบาป แกต้องมีส่วนรับบาปนั้นไปด้วยครึ่งหนึ่ง ในฐานะที่พาเขามาให้เกิดบาป อยู่ใกล้พระอรหันต์นานๆ บาป เรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ดูจะสวนทางกับความรู้สึกของคนทั่วๆไป เพราะทุกคนย่อมจะคิดว่า หากเราได้อยู่ใกล้ชิดพระอรหันต์ก็ย่อมจะมีโอกาสสั่งสมบุญกุศลได้อย่างเต็มที่ แต่การหาเป็นเช่นนั้นไม่ หลวงปู่ดู่ท่านสอนว่า อย่าไปอยู่ใกล้พระอรหันต์นาน ประเดี๋ยวจะบาป จะบาปยังไง ก็บาปตรงที่อาศัยความคุ้นเคย เลยเอาท่านเป็นเพื่อนเล่นบ้าง ชายท่านทำโน่นทำนี่ให้บ้าง แล้วจะไม่ให้บาปได้ยังไง ถ่ายรูปกับพระที่มีคุณธรรม บาป หลวงปู่เคยตั้งคำถามกับข้าพเจ้าว่า เวลาที่แกถ่ายรูปกับพระ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับครูอาจารย์ที่ท่านมีคุณธรรม แกจะเอารูปไปตั้งไว้ที่ไหน หากแกเอารูปไปไว้ในที่ที่ไม่บังควร ก็จะเกิดบาปขึ้นได้ ส่วนจะเอารูปไปตั้งบูชาในที่สูง ใครผ่านไปผ่านมาก็ยกมือไหว้ แล้วตรองดูสิว่าแกมีคุณธรรมเสมอกับท่านหรอ หรือแกมีคุณธรรมอะไรที่จะให้เขายกมือไหว้แก ความเมตตาและขันติธรรมของหลวงปู่ จะมีใครทราบบ้างว่า เบื้องหลังภาพการปฏิสันถานพูดจาปราศัย ให้แง่คิดและกำลังใจแก่ผู้ที่มากราบนมัสการหลวงปู่นั้น บ่อยครั้งท่านต้องใช้ขันติมากสักเพียงใด โดยปกติหลวงปู่รับแขกตั้งแต่เช้ามืด กระทั่งจนดึกจนดื่นทุกๆวัน ต่อเนื่องนับระยะเวลาเป็นสิบสิบปี ซึ่งไม่ว่าใครจะทุกข์ร้อนวุ่นวายใจมาอย่างไร หลวงปู่ท่านก็จะปฏิสันถานด้วยความเมตตาเสมอ โดยจะมีใครบ้างไหมที่จะสังเกตหรือสงสัยว่า ท่านนั่งรับแขกบนพื้นกระดานแข็งๆ อย่างนั้นตั้งแต่เช้าจรดค่ำในแต่ละวัน ท่านแทบจะไม่ได้ลุกไปไหนเลย ท่านไม่ปวดไม่เมื่อยบ้างหรือ ท่านไม่ปวดท้องหนักท้องเบาบ้างหรือ ท่านไม่เจ็บไข้ไม่สบายบ้างหรือ ส่วนว่าจะรอฟังท่านเอ่ยปากออกมาก็คงเป็นเรื่องที่ยาก เพราะหลวงปู่เป็นพระที่ขี้เกรงใจอย่างมาก แค่จะใช้สอยลูกศิษย์ให้เดินออกไปซื้อยาที่หน้าวัด ก็ยังต้องเอ่ยปากถามลูกศิษย์อย่างเกรงอกเกรงใจ ข้าพเจ้าเองได้ประจักษ์ความอดทนของท่าน จนมิอาจกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้ ในตอนที่ได้อุปถากรับใช้ท่านในยามที่ท่านชรามากแล้ว โดยมีโอกาสถวายการทายาแผลที่ก้นของท่าน ภาพที่ปรากฏแก่สายตาของข้าพเจ้านั้น คือร่องรอยของบาดแผลที่แตกซ้ำๆซากๆในที่เดิม นี่คงเป็นแผลที่เกิดจากการที่ท่านต้องนั่งบนพื้นกระดานแข็งๆต่อเนื่องเป็นแรมปี ข้าพเจ้ารู้สึกแปลกใจมากที่ท่านเป็นถึงขนาดนี้แล้ว ข้าพเจ้าหรือลูกศิษย์คนอื่นๆ ก็ไม่เคยได้ยินท่านเอ่ยหรือบ่นให้ใครรับรู้บ้างเลย ตรงกันข้ามเราทุกคนยังคงเห็นท่านทำหน้าที่ครูอาจารย์ที่คอยให้กำลังใจลูกศิษย์ด้วยอาการยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติอยู่อย่างนั้นช่วยให้เขาเหล่านั้นกลับบ้านด้วยความปิติทุกรายไป ข้าพเจ้าเห็นแผลของท่านแล้วก็ไม่อาจกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้ ได้แต่ซาบซึ้งในเมตตาและขันติธรรมอันยิ่งของท่าน อีกทั้งภูมิใจที่ไม่เสียชาติเกิดที่ได้มีโอกาสมาเป็นลูกศิษย์รับการอบรมสั่งสอนจากท่าน เพราะท่านไม่เพียงผู้สอนเพียงอย่างเดียวหากแต่ท่านยังสอนด้วยการทำให้ดู ข้าพเจ้าจึงภาคภูมิใจที่มีครูอาจารย์เช่นท่านหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญพระแท้ที่อยู่ในดวงใจของข้าพเจ้าตลอดไป หลวงปู่ตายแล้วต้องลงนรกไหม วันหนึ่งหลวงปู่ดู่ท่านมองไปที่ลูกศิษย์ใกล้ชิดกลุ่มหนึ่งแล้วเอ่ยปากขึ้นว่าข้าตายแล้วต้องลงนรก พอลูกศิษย์ได้ยินเช่นนั้นก็ตกใจเรียนถามท่านในทันทีว่าหลวงปู่จะตกนรกได้อย่างไรในเมื่อหลวงปู่บำเพ็ญคุณงามความดีมามากออกอย่างนี้ หลวงปู่ตอบกลับไปว่าข้าก็จะลงนรกเพื่อไปดึงพวกแกขึ้นมานะสิ คำพูดเตือนของหลวงปู่นั้นชวนให้ศิษย์ทั้งหลายต้องมานึกทบทวนตัวเองว่าการที่มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์นั้นก็มิใช่เป็นหลักประกันว่าจะไม่ลงนรก ตรงกันข้ามหลวงปู่ท่านได้พูดเตือนทำนองนี้หลายครั้งหลายหนเพราะช่องทางทำบาปของคนเรานั้นมันมีมากเหลือเกิน ท่านเคยกล่าวว่าคนเราอยู่โดยบาปทั้งนั้นเพียงแต่ผู้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทก็บาปน้อยหน่อย หลวงปู่ท่านเป็นแบบอย่างที่หาได้ยากในเรื่องการระมัดระวังไม่ให้เป็นหนี้สงฆ์ถึงขนาดว่าก่อนที่ท่านจะมรณภาพไม่กี่วัน ท่านได้บอกช่องลับสำหรับเปิดกุฏิให้โยมอุปถากได้ทราบเพื่อว่าจะได้สามารถเปิดประตูเข้ากุฏิท่านในกรณีฉุกเฉินได้โดยไม่ต้องไปงัดประตูอันจะเป็นการทำลายของสงฆ์ ซึ่งในที่สุดก็มีเหตุให้ได้เปิดประตูกุฏิของท่านผ่านช่องลับนั้นจริงๆ ในเช้าตรู่วันพุธที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อันเป็นวันที่ท่านละสังขาร นอกจากนี้ท่านยังได้พูดเตือนอีกหลายๆเรื่องซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเราอาจมองข้ามเป็นต้นว่าเอ่ยปากใช้พระหยิบโน่นหยิบนี่ไม่ยกเว้นแม้กรณีขอให้ท่านหยิบซองให้เพื่อจะใส่ปัจจัยถวาย การหยิบฉวยของสงฆ์ไปใช้ส่วนตัวการพูดชักไปในทางโลกในขณะที่ผู้อื่นกำลังสนทนาธรรมการส่งเสียงรบกวนผู้ที่กำลังปฏิบัติภาวนา การขายพระกิน ซึ่งเรื่องหลังนี้ท่านพูดเอาไว้ค่อนข้างรุนแรงว่า ใครขายพระกินจะชิบหาย สมัยท่านยังมีชีวิตท่านจะพูดกระหน่ำบ่อยครั้ง โดยเฉพาะเวลารับประทานอาหาร ท่านไม่ให้พูดคุยกัน จะทำกิจอันใดอยู่ก็ให้มีสติ พยายามบริกรรมภาวนาไว้เรื่อยๆ เรียกว่าเกลี่ยจิตไว้ให้ได้ทั้งวัน เมื่อถึงคราวนั่งภาวนาจิตจะได้เป็นสมาธิได้เร็ว เวลาจิตเกิดโลภโกรธหลงขึ้นมา ก็จะได้รู้เท่าทันได้โดยเร็ว หลวงปู่ท่านสอนว่าการตั้งอยู่ในความไม่ประมาทเท่านั้น จึงจะช่วยให้เราห่างจากนรกได้ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องคอยสอบทานตัวเองอยู่เสมอๆว่า เราเข้าวัดเพื่ออะไร เพื่อความเด่นความดัง หวังลาภสักการะ หวังเป็นผู้จัดการพระ ผู้จัดการวัด หรือเพื่อมุ่งละโลภโกรธหลง ซึ่งเป็นตัวก่อทุกข์ก่อโทษข้ามภพข้ามชาติ ไม่รู้จักจบสิ้นที่มีอยู่ในใจเรานี้ ปฏิปทาที่จะช่วยให้เราปลอดภัยและห่างไกลจากนรก คือการเกรงกลัวและละอายใจในการทำบาปกรรม หรือสิ่งที่ทำให้จิตใจของเราเศร้าหมองขุ่นมัว ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง นอกจากนี้ควรหลีกเลี่ยงการคลุกคลีกับหมู่คณะโดยไม่จำเป็น หากแต่ควรมุ่งเน้นการปฏิบัติภาวนาเป็นหลัก เป็นผู้พร้อมรับฟังคำตักเตือนของผู้อื่น โดยเฉพาะคำตักเตือนจากครูบาอาจารย์ อย่างที่ทางพระท่านสอนว่า ให้อดทนในคำสั่งสอน ให้คิดว่าท่านกำลังดุด่ากิเลสของเราอยู่ ท่อนซุงทั้งท่อน ถ้าไม่ได้ขวานช่วยสับช่วยบาก ไม่ได้กบไม้ช่วยทำพื้นไม้หยาบๆให้เกลี้ยงเกลาขึ้น ไม่ได้กระดาษทรายช่วยขัดให้พื้นไม้เรียบเนียน ไม่ถูกตัดถูกประกอบ ก็คงไม่กลายมาเป็นเครื่องเรือนเครื่องใช้ที่มีประโยชน์ ฉันใดก็ฉันนั้น จิตใจของเราที่หยาบอยู่ หากไม่ได้รับการขัดเกลาหรืออบรมจากครูอาจารย์ ไม่ได้รับการอบรมด้วยธรรมของพระพุทธเจ้า จิตใจนั้นก็ย่อมใช้การใช้งานไม่ได้ เอาเป็นที่พึ่งไม่ได้ ครั้งหนึ่งได้มีโอกาสเรียนถามหลวงปู่ว่า หลวงปู่ครับ ที่ว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมนั้น ธรรมที่ว่านั้นท่านหมายถึงธรรมเรื่องใดครับ เมื่อสิ้นเสียงคำถามของข้าพเจ้า หลวงปู่ท่านก็ตอบในทันทีว่า กายสุจริต วาจาสุจริต และมโนสุจริต ซึ่งคำตอบของท่านข้างต้น ก็เป็นการตอบให้ชัดอีกครั้งว่า อานิสงส์แห่งการประพฤติความดีทั้งทางกาย ทางวาจาและทางใจนี่แหละ จะกลับมารักษาเราไม่ให้ตกไปสู่โลกที่ชั่ว จึงเป็นหลักประกันช่วยให้เราห่างไกลจากนรก อีกทั้งยังช่วยให้เราสามารถเข้าใกล้หลวงปู่ ด้วยการเพิ่มทุนคุณธรรมความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อว่าในที่สุดจะไม่ต้องรบกวนหลวงปู่ ให้ต้องลำบากลงนรกมาสงเคราะห์ศิษย์ ดังที่ท่านปรารภด้วยความห่วงใยตั้งแต่ครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านผู้ฟังครับ คำสอนของหลวงปู่ดู่สะท้อนความจริงอันเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง บาปไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่เกิดขึ้นทุกครั้งที่ใจเผลอไหลไปตามกิเลส การหยุดบาปจึงต้องเริ่มที่การรู้จักใจ ฝึกสติรักษาศีล สวดมนต์ภาวนา และหมั่นทำความดี เมื่อใจสะอาดการกระทำย่อมสะอาด เมื่อใจสว่างชีวิตย่อมสว่างตาม ดังที่หลวงปู่ดู่เมตตาชี้ทางไว้ว่า หากเราดูแลใจของตนเองให้ดี บาปย่อมไม่มีที่ตั้ง และชีวิตย่อมเดินไปในทางที่สงบเย็น และพ้นทุกข์ได้ในที่สุด ขอขอบคุณท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้ ประสงค์สิ่งหนึ่งประการใด อันเป็นไปโดยชอบประกอบไปด้วยธรรม ขอบารมีธรรมองค์หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ จงบันดาลให้สำเร็จทุกท่านทุกประการเทอญ สาธุ